วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การดำเนินงานโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนหนองสนิทวิทยา อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ชื่อผลงาน การจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนหนองสนิทวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ได้เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการสร้างจิตสำนึกให้เกิดกับบุคลากรและนักเรียน โรงเรียนหนองสนิทวิทยาจึงได้ประกาศเป็นมาตรการเรื่องการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม และได้ดำเนินการด้านการจัดการขยะ ขยะมูลฝอยสามารถพบได้ทั่วไป แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นได้ชัดเจนคือบริเวณรอบๆโรงเรียน และในโรงเรียนจะมีขยะมากกว่าทุกที่ เพราะในโรงเรียนมีนักเรียนจำนวนมาก มีการบริโภคอาหาร นม และขนมต่างๆของเด็กนักเรียน จึงทำให้มีขยะมูลฝอยตามมา และพฤติกรรมของนักเรียนส่วนใหญ่จะไม่นำขยะไปทิ้งลงถัง แต่จะทิ้งลงพื้นแทน เพราะเด็กสมัยนี้เป็นคนมักง่ายจนเกินไป กินที่ไหนก็ทิ้งที่นั่น จึงทำให้บริเวณโรงเรียนสกปรกมาก จากที่กล่าวมาแล้วข้างต้น คณะผู้บริหารและครูได้ปรึกษาหารือเกี่ยวกับวิธีกำจัดขยะในโรงเรียนให้ลดน้อยลง โดยการหาวิธีการบริหารจัดการขยะที่เป็นปัญหาให้ลดน้อยลง หรือใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ด้วยหลักการบูรณาการจากแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ค่านิยมของคนไทย และความเป็นพลเมืองดีของคนไทย เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณลักษณะดังกล่าว ที่จะเป็นพื้นฐานที่ดีในอนาคต สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ทำให้เกิดความสวยงาม สร้างเสริมสุขภาพอนามัยของบุคคล ให้อยู่อย่างมีความสุข จากการมีส่วนร่วมของคณะบริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง ในการบริหารจัดการขยะในโรงเรียนหนองสนิทวิทยาตลอดไป วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบการจัดการขยะมูลฝอย เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน และภาคีเครือข่าย สอง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และชุมชน มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการลดการคัดแยกขยะ และการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ สาม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เห็นความสำคัญและสามารถปฏิบัติการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ สี่ เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้ ปลูกจิตสำนึก และสร้างความตระหนักให้นักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วิธีการดำเนินงาน โรงเรียนหนองสนิทวิทยา ดำเนินงานโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยยึดหลัก พี ดี ซี เอ และโมเดล เอ็น เอส ดับเบิลยู N Network Building การสร้างเครือข่ายระหว่างองค์กรภาครัฐ เอกชน ชุมชน ผู้ปกครองและท้องถิ่น S Sustainability การสร้างความยั่งยืน มีการประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และจัดทำโครงการการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ชุมชน และบริเวณรอบๆโรงเรียน W Wins กำหนดเป้าหมายระยะสั้น ประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อวิเคราะห์ปัญหา และร่วมวางแผนพัฒนาคุณภาพ โดยการกำหนดเป้าหมายระยะสั้น ผลการดำเนินงาน โรงเรียนหนองสนิทวิทยา มีระบบการจัดการขยะมูลฝอย เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น มีความรู้ความเข้าใจ และได้รับการปลูกฝังเกี่ยวกับการลด การคัดแยกขยะ และการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ บทเรียนที่ได้รับ การปลูกฝังจิตสำนึก การมีระบบการจัดการขยะมูลฝอย เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ควรเริ่มจากการจัดระบบระเบียบวินัยของทุกคน โดยทุกคนภายในโรงเรียนต้องให้ความร่วมมือและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และปฏิบัติจนเป็นกิจวัตร เพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
การเผยแพร่การได้รับการยอมรับ หรือรางวัลที่ได้รับมีดังนี้ โรงเรียนหนองสนิทวิทยา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ประเภท โรงเรียนขนาดเล็ก เป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามโครงการ สพม.สุรินทร์ โรงเรียนสวยน่าอยู่ โรงเรียนหนองสนิทวิทยา ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม การขับเคลื่อนโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การคัดเลือกนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกิจกรรมและโครงการต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมทำความสะอาด ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ จิตอาสา และคัดแยกขยะ สอง กิจกรรมคัดแยกขยะอินทรีย์ เพื่อคลุมดินและความชื้นของต้นไม้ สาม กิจกรรมการสร้างเครือข่าย สี่ กิจกรรมการขยายพันธุ์พืช ห้า กิจกรรมการปลูกต้นไม้วันแม่ หก กิจกรรมการปลูกไผ่กิมซุง เจ็ด กิจกรรมการทำนา